สวัสดีเจ้า Hello 大家好，今日你炒餸俾大家睇。วันนี้จะมาทำกับข้าวให้ดูค่ะ วันนี้ทำกับข้าวง่ายๆค่ะ วันนี้จะผัด จะผัดไข่ จะผัดไก่กับมะเขือยาวค่ะ ก็เลยเช้าเอ่อไก่ไก่ทองใหม่เอ่อนี่ก็ไก่กว่าไป大家睇，有雞肉啦，呢個雞髀肉嚟㗎。อันนี้ก็จะเป็นอ่าน่องไก่ เนื้อน่องไก่นะคะ หั่นไว้แล้วไม่มีกระดูกค่ะ แล้วก็จะมีมะเขือยาว มีมีอ่า有矮瓜啦，有อ่าก็มีพริกขี้หนูพริกขี้หนูซอย แล้วก็จะมีกระเทียมกระเทียมสับ แล้วก็有啊蒜蒜蓉同埋辣椒嘅。好啦，我哋整啦。เดี๋ยวเราจะมาผัดมะเขือยาวก่อนนะคะ ถ้าถ้าผัดผัดทีหลังเล่น เดี๋ยวมันจะเละค่ะ ต้องผัดก่อนค่ะ我哋會炒呢個矮瓜先嘅，炒咗矮瓜先。炒咗矮瓜先，落啲油落去，ก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะ แล้วทีนี้เราจะใส่ เราจะใส่มะเขือยาวลงไปผัดก่อนค่ะ ผัดมะเขือยาวก่อนแล้วจะตักขึ้นค่ะ我哋會炒啲矮瓜先，炒咗完之後就潷上碟先。เราก็จะผัดมะเขือยาวก่อนนะคะ อันนี้เป็นน่องไก่นะคะ ไม่มีกระดูกค่ะ หนังเราก็ไม่เอาหนังค่ะ หนังก็ไม่เอาค่ะ呢個係雞髀肉嚟㗎，嗰啲誒雞皮都唔要嘅。ผัดมะเขือก่อนค่ะ ถ้าใส่ทีหลังแล้วทีนี้เราต้องมันผัดแล้วทีนี้มันจะเละจ้ะ เพราะว่าไก่นี่มันก็สุกยากนะ มันมันนาน มันนานหน่อย ก็จะผัด จะผัดใส่ใบโหระพาเรียกว่าให้เช้าเหลาะที่กัมปัดหุ่นไง ก็จะผัดใส่ใบโหระพานะคะ ในการผัดแบบนี้นะเราใช้กระทะแบนจะดีที่สุดนะคะ กระทะแบบนี้คือมันไม่ติดกระทะค่ะ ถ้ากระทะธรรมดาเนี่ยเราไปผัดอย่างนี้แล้วมันจะติดกระทะจ้ะพี่น้อง เราไปผัดอย่างนี้มันไม่ติดกระทะจ้ะ ก็จะใช้เวลานิดหน่อยนะ ก็เป็นที่สีการนะแต่ก็ 啲矮瓜得比較耐少少，因為咧炒嗰時就唔係唔係好似要嚟炆咁樣，唔係好似要嚟炒嗰個誒豬肉碎嘅。炒豬肉碎就會落啲水少少水要嚟炆咁樣啊嘛，呢個就唔使啊嘛，所以就要誒誒炒咗呢個矮瓜先。ก็ผัดอันนี้จะผัดไก่มันก็จะไม่เหมือนผัดหมูนะคะ ถ้าผัดหมูเนี่ยเราสามารถผัดหมูแล้วเอามะเขือใส่แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป ใส่น้ำเข้าไปต้มให้มันเปื่อยๆใช่ไหมล่ะ แต่ทีนี้อันนี้เราผัดไก่ค่ะ วิธีทำก็จะอาจจะไม่เหมือนกันนิดหน่อยนะคะ อันนี้เราผัดแบบไวๆจ้ะพี่น้อง แค่ผัดให้เราผัดให้มะเขือยาวเนี่ยให้มันให้มันสุกซะก่อน แล้วเราผัดไก่เนี่ยผัดให้มันสุกแล้วเราเอามะเขือยาวเนี่ยใส่เข้าไป เราก็ใส่ใบโหระพาผัดผัดก็ขึ้น ก็ตักขึ้นตักใส่จานได้เลย แล้วก็ปิดไฟแล้วทีเนี้ย 我哋會炒呢個矮瓜，炒到佢熟之後咧，我哋會炒啲雞雞肉嘅。炒雞肉之後咧，我就會落啲甜味料同埋落嗰啲誒矮瓜落去，落最尾落金不換落去就兜兜兜兩下就上碟噶啦。
我就唔會落水㗎啦，因為啲矮瓜有水。เราจะไม่ใส่ไม่ใส่น้ำนะคะ เพราะว่ามะเขือยาวเนี่ยมันมีน้ำอยู่แล้ว มันก็จะมีน้ำอยู่แล้วในมะเขือยาวเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำค่ะ ผัดอย่างนี้แหละ ผัดให้มันออกเหลืองๆ ให้มันสุกออกให้มันออกเหลืองๆ就唔使落水嘅，因為佢有誒矮瓜有啲水分落去，啊煎一煎佢誒兜一兜佢咁啊出啲水咁，啊佢變咗誒黃黃地，即係熟噶啦，縮晒縮晒咧就會熟噶啦。有啲水分，所以就唔使落水。如果落水咧，啲矮瓜就會誒腍噶啦，腍得滯啦，唔係燜啊嘛，燜就唔同啦，燜就唔同個方法。炒誒豬肉碎就唔同啊嘛，呢個炒雞肉嘅呢個。但係呢度差唔多，仲爭少少嘅，仲爭少少，ยังเหลืออีกนิดนึงค่ะ เหลืออีกนิดนึงค่ะ ยังเหลือสักสองนาทีได้ สักสองนาทีเริ่มออกเหลืองๆละ มันเริ่มเหลืองแล้วทีเนี้ยสุกแล้วล่ะ ทีนี้เราใส่จานก่อน จะเสิร์ฟตีติดก็จะอยู่เอเสิร์ฟตีเป็นเดี๋ยวเช้าที่ใกล้หยกละ ทีนี้เราก็จะมาผัดไก่นะคะ จะมาผัดไก่ ใส่น้ำมันเข้าไป ก็จะใส่น้ำมันประมาณนี้ 落啲蒜蓉同埋辣椒落去，ใส่กระเทียมสับกับพริกขี้หนูเข้าไปค่ะ ผัดก่อนค่ะ ผัดให้หอม 炒到佢誒香。ผัดให้กลิ่นออกก่อนค่ะ ผัดผัดให้หอมก่อน 呢度落咗辣椒仔嘅，就會辣少少辣嘅。如果唔食得辣就落少啲啦，落一粒咁樣。我落咗兩粒喺度。เสร็จแล้วทีนี้ก็จะใส่ไก่แล้วนะคะ ต่อที่ไก่หยกเราเลยเช้า ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดค่ะ ใส่เนื้อไก่ลงไปผัด พอที่อูจิ้วฝันเราเลยใส่พริกไทยเข้าไปค่ะ ผัดจนเนื้อไก่มันสุกดี 炒到誒雞雞肉熟嘅。再落其他調味料啦。ทีนี้เราก็ใส่น้ำมันหอยเข้าไปค่ะ ตอนที่โหเหยาเราเลย ตอนที่หอมเราใส่น้ำตาลเข้าไปค่ะ ใส่ซีอิ๊วเข้าไปเราที่ซีเหยาเราเลย ใส่น้ำมันงาเข้าไปค่ะ 炒咗佢。跟住落嗰啲誒矮瓜落去，แล้วก็ใส่มะเขือมะเขือยาวที่เราผัดไว้แล้วนะคะใส่เข้าไป ใส่ใบโหระพาหล่อได้กำปัดปุ่นหล่อเลย 炒啦。
炒到金不換熟晒先，ผัดให้มันเข้าเครื่องก่อนค่ะ ถ้าผัดอย่างนี้แล้วมะเขือมันจะไม่เละจ้ะพี่น้อง 如果咁樣炒咧，咁樣做法咧，嗰啲誒矮瓜就唔會爛，就唔會爛晒，就唔會腍晒啊嘛。嗱，แค่นี้เองก็เสร็จแล้วค่ะ 嗱，得㗎啦，上碟啦，ตักใส่จานแล้วจ้า ล่ะเสร็จแล้วค่ะอันนี้ก็จะอ่า搞掂晒啦，啊雞肉炒矮瓜金不換嘅，搞掂晒啦。好啦，再見啦，大家，ไปแล้วค่ะ，บ๊ายบายค่ะ。